สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเก็บผลผลิตในสวนจ้ะ เก็บไว้กินไว้ขายนำ แล้วก็มีลูกค้ามาซื้อลูกกบเรื่อยๆก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะคลิปนี้ ใหม่หาใหม่คือๆแหน่พ่อใหญ่ พุ่นเด้ตัวสูงๆพุ่น ตำแซ่บๆเด้อจ้ะนี่บักฮุ่งต้นนี้ กรอบดี เพิ่นเคยมาซื้อนำประจำค่ะ ขาพร้อม <laughs> จ้ะพี่น้อง <laughs> บักฮุ่งก็ราคา
เป็นอีสานฝานแต่หน่วยน้อยๆ
บ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้เพราะว่าน้ำสวนไทบ้านก็หลายพี่น้อง บ่ได้ไปอัปเดตราคาบักฮุ่งให้พี่น้องเราเบิ่งมันคาแต่ฝนตกบ่ได้ไปทางใด
สี่สี สามโล
พอดีฝาน
ที่ตำได้
เอาลงซอยลงคาวเดียว
ง่ายๆ
<laughs> 20 บาท
โอ้ย หลายครับพี่น้อง
ผู้เพิ่นมาซื้อโอ้ยให้หลายแท้เพิ่นว่า มาตัดกล้วยหอมทองต่อจ้ะพี่น้อง จงไว้มันแก่คักแล้วจ้ะ60มื้อแล้วพี่น้องอายุ60มื้อแล้ว กะบ่หลายหวีจ้ะเครือหนึ่ง เครือนี้จักหวีแล้วนี่1 2 3 4จ้ะ แต่ว่าหน่วยใหญ่สมบูรณ์ดีจ้ะพี่น้อง ดูแลง่ายสำหรับ กล้วยหอมทองว่าแต่มีหลักค้ำให้จ้ะพี่น้อง สำคัญก็ต้องมีหลักไม้ไผ่จั่งซี้ล่ะ วิธีค้ำก็ไปเบิ่งในคลิปพอเสี่ยงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเฮ็ดสวนกล้วยหอมทอง มันอ่อนแอแน่จ้ะเวลามันออกเครือมามันสิหักสิพับนะพี่น้อง ถ้ารู้วิธีค้ำแล้วก็บ่ยากจ้ะ หน่อมันหลายแรงพี่น้อง ตัดต้นแม่มันลงก็สิได้เอาไปแยกขยายไว้ อยู่สวนอยู่นาอีกจ้ะ เอามาปลูกที่แรกบ่รู้วิธีค้ำพี่น้องบ่ทันแก่อยู่เครือมันก็หักพับลง กะมันสุกมันก็บ่เต็มที่ปานใดเนาะจ้ะ ตัวนี้ลมมาพายุมาแรงๆก็บ่เป็นหยัง ใส่หลักไม้ไผ่หลักเดียวจ้ะ ค้ำใส่คอมันเลยคอเครือมันน่ะนะพี่น้องจักสิเว้าจั่งใดอธิบายบ่ถูกเนาะ เบิ่งหน่วยมันพี่น้อง หน่วยใหญ่สมบูรณ์แฮง ขายหวีละเท่าใดดีพี่น้องเฮาคอมเมนต์ได้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าบ่เคยขาย เพราะว่าผลผลิตรอบแรกมันบ่แก่แฮง ก็เลยมีแต่กินเองจ้ะ รอบนี้หน่วยงามว่าสิจ่งไว้กินจักหวีแล้วก็3หวีก็สิขายพี่น้อง ผู้ใดเคยขายกล้วยหอมทองก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้าเด้อ ก็สิบ่มไว้ก่อนจัก2มื้อพี่น้องเอาใส่ลังไว้ก่อน จั่งสิเอามาห้อย รอบก่อนนี่ขายกล้วยน้ำว้าจ้ะ14หวีพี่น้อง ก็มันสุกก็เอามาห้อยขายหวีละ10บาท10บาทก็ขายง่ายอยู่ แต่ว่ากล้วยหอมทองก็บ่ทันเคยขายเนาะ หน่วยงามจ้ะพี่น้อง คุลูคีรีอยู่ ตัดกล้วยแล้วก็พอดีมีลูกค้ามาซื้อกบจ้ะ จับกบไปเบิ่งพ่อใหญ่ใส่จับกบพี่น้อง ฝนตกลิ้น จับกบหน่อยแบบง่ายเลย พ่อใหญ่ดำเอาจักร้อยก่อนนี่
2 บาท
200เงิน
เออเดี๋ยวจะมาเอาอีกรอบนึง
เออ
หาอีกกันไหม
เฮ็ดบ่อไว้เรียบร้อยบ่
เออเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็อยากเลี้ยงนำพี่น้องพอได้กินได้เนาะ
โอ้ยข่อยนี่คือว่าข่อยเลี้ยงเอาลงทองกันวัน
เลี้ยงเอาลงท้องคักๆ
เออ
<laughs> จุดประสงค์หลักเลี้ยงลงท้อง
เออ มีคนมาทำขายกันน่ะ
เออ
40
ถามซื้อก็ขายเนาะ
เออแต่ว่าที่เอาไปบัด
เออ
40ตัวแล้ว
40โตแล้ว หินจ้อหูพ่อใหญ่ใส่แล้ว
43
เออ
43 เท่าใด
คือจะใส่อีมุง
4 3 12
เออใส่อีมุงใส่อีมุงเว้ย
70โตพอติ7 3 21
200
ยายองค์อยู่ทางหน้าพุ่นบ่ได้มานำกันบ่เดียวนี่
อ่า โหกุลานมานำเพิ่น
บ่
ไปโอนเงินให้หลานเพิ่นอยู่
บ่
เท่าใดก็40เนาะ
เออ
เออ
40
มาเข้าในพุทธตาดี
มาพี่
ข่อยบ่เข้านำได้ข่อยอายอย่ามาข่อยห่วยอย่าทายข่อยลงเฟซลงฟุตดิว่ะ
บ่ได้ถ่ายดอกถ่ายแต่กบพุ่น
ว่า
เออ
เออคือไข่ดอก
เออ เราอยากอายกล้องพ่อใหญ่ดำ
อายเด้อคนทิ้งตาเดียวอายคนเนี่ย
<laughs> มีงานรับจ้างหยังแหน่ซุมื้อป๋า
โว้ยฝนตกข่อยสิได้ไปว่ามื้อนี่
เฮ็ดหยังฉีดยาบ่
เออสิยาก้
โอ แต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำบ่
พัฒนาปีนี้
เฮ็ดแต่นาขายอยู่ดอกมีนาเฮ็ดไปกินข้าว
ปีหน้าย่าน สิได้ย่านได้เฮ็ดปลูกมันบ่จักดอกบ่มีเงินเจาะน้ำอยู่นี่
บ่
อยากได้น้ำนี่แหละนี่ มันจังสิได้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่นี่
เออ เฮ็ดพอได้ขายได้หาได้สิบได้เนาะพอได้ซื้อกิน
บ่แม่น โว้ยก็จังซั่นแหละ
มันซื้อกินซุมื้อพี่น้องก็เลี้ยงไว้จั่งซี้ก็พอได้
บ่แม่น
เป็นแหล่งอาหารเฮานำ
เออของอย่างก็ไปต้มนี่แหละนี่ เพิ่นว่า
ต้ม ปิ้งแล้วลูกข้อยต้มมื้อนั้นแซ่บจนว่า
เออปิ้ง โอ้ยน้ำเพิ่นว่าโอ้ยข้อยขี้เกียจบ่เปียก
ต้มใส่บักขามหน่อยแหม
โอ้ยเฮ็ดดีๆแหน่สั่ว
ซั่วบ่
สั่วเอาใส่หัวหอม
ซั่วใส่ข้าวคั่วหัวหอม
เฮ็ดกะลาบ
มันเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะบ้านนอกเฮา
โอ้ย
ป่นตัวหนึ่งก็อิ่มได้ล่ะ เก็บผักใส่
บ่เห็นว่าอันเล่นูกบ
เป็นจั่งใดก็เลยหนูกบ
โอ้เล่นูกบผมเห็นอยู่เขาจอดแถวๆพุ่น ไปนครศรีธรรมราช
บ่
มันออกโทรทัศน์
โอ้เบิ่งในโทรทัศน์
เออ เล่นูกบ โอ้ย
ในนี้สิเป็นรุ่น3บาทพี่น้องขายรุ่น3บาทให้เรา
เออ หัวกบ แหงกบเขาเฮ็ดขาย หน้าทางนำเลยเป็นตลาด มีหมดทุกรูปแบบแล้วนครศรีธรรมราช กบ
อืม
เอ้ยบ่คิดว่าอย่าง
60 แล้ว
หินหลายแห้งโอ้ยฝนตกลิ้นแห้งหลาย
หินเจาะ
หินเจาะ
เราสร้างแล้วมันจอกอะ
แต่ว่าอย่าเอาตัวมันเฮ็ด
เอาเจาะเจ้า
เฮ็ดกว่านั้นเจ้าไปเอาใส่หมูเฮ็ด
อัวกบบ่
เออเจ้าอย่าเอาไปเจ้าอย่าขาตัวใหญ่มันเด้
อืม
เออเขาสิขี้เกียจ
อันนี้เลี้ยง
บ่
เออมันลาย
อะไร
เจ้าต้องซื้อแต่หมูมาโดยเฉพาะมันก็หมุน
หวกตัวนั้นหวกไผสิใส่เบ็ดกะมาได้เด้อ
ดีนี่
อีกประมาณอาทิตย์
เออ เฮ็ดอัวว่ะ
ขี ดบาทยักบาท
ขีดละ 30
ขาย
เนาะ เอ้าเบ็ดมามีนาล่องเบ็ดเราเจ้าให้คอยคอเนี่ย
หมุน
พวนอุ้ยสิมาขอหัดเบ็ดเฮาไปใส่
อ้าว พวกเขาก็จะซื้อเบ็ดเขาก็สิขอ
บาทนี่ <laughs> โอ้ย ใหญ่ไว้พี่น้องที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนั่นล่ะ
อ้อ
นี่
นั่นน่ะล่องเนาะ
ใหญ่ไก่สิพ่อขายแหละจ้ะหลายแฮง
นั่นน่ะล่องนั่นน่ะล่องเนาะ
เดี๋ยวผมสิ
กระเพาะไปอีกบ่อหนึ่งอยู่พ่อได้ขายต่อเนื่องจ้ะ รายได้นี่สรุปให้ฟังบ่ได้เพราะว่า ต้นทุนค่าหัวอาหารมันมาน้ำกันกับ
ทำไมทำเฉลี่ย
ปลาดุกนั่นนะพี่น้องเลี้ยงหลายอย่าง
ที่ก็บาท
เดี๋ยวพญาใส่ออกมาจังเบิ่งเนาะจ้ะลูกค้ามาอีกแล้วทางหลังทางหน้าบ้าน
เงินหมื่นหนึ่งหายเลยล่ะ
นี่บอนี่ลงมาอีกแล้วพี่น้องนี่
ตัวนั้น
มาเอาซอยกันเด้
เป็นโตแล้ว
อ
ตัวนี
ว่าเขาก็เป็นงองแงง
้ พ่อได้ขายพ่อใหญ่ดำไปใส่เบ็ด มาอุดหนุนเด้อพ่อใหญ่ดำ <laughs> ค้าประจำข่อย
เดี๋ยวก็จะมาหาอีก
ลูกค้ามาทางนี้แหละ
ขายหยังเอื่อยเลย
ย่างเข้าสวนแน่ อยู่ใน นั่งอยู่หน้าบ้านแน่ ค่ะเที่ยวเข้าเที่ยวออก เอาหยังตาใหญ่
กูอยากได้พันดอกไม้สีเหลือง
เก็บเอาที่ละยายองค์เอาไปข้าวเดียวมันก็แตก
บอก
เด็ดเอายาวๆ นี่เด็ดเอาจังสิ นี่ เออ บาดข้าวเดียวของข่อยก็แตกออก แต่ว่ามันคืองามแต่สีเหลืองข้างนั้นก็สีขาวข่อยบ่งามบ่ มันห่ม เด็ดเอาหลายๆเอามันบ่มีหมองปลูก
แม่แล้วมันไปจอดอยู่โฮมไว้
เอียงล่ะ <laughs> มันอันนั้นฝน คมขืนผักข่อยฝนตกลงมาคักแหน่มันก็บ่ขึ้นผักก็ได้ แต่ลีตนยังวะ ต้องมีคนมาเด็ดเรื่อยมันจังสิงาม ให้มันแตกออก ดอกไม้นี่
แล้วนี่ก็ตอบ
อิหยังก็ลูกตัวนั้น45
เอาโหลดแม่มึงส่งเงินมาพอมึงเฮ็ดงานเก่งอยู่
ตัวกองยาวตัวกองสั้นนั้น25
บ่เห็นบ่
มันเบิดที่นั่นบ่เห็น <laughs> ลูกค้า ร้านป้าต้อย เห็นบ่พี่น้อง
เอากล้องนี้นะคะบ๊ายบาย
<laughs> โบกมือเนี่ยให้พ่อเล็กเห็นเนี่ย <laughs> กระต่ายน้อยฮะ
พอเล็กเห็น
บ่สิลงเฟซให้พ่อเล็กเห็น โอ้ยขาวอยู่เว้ยว่ะมุมนี่กระต่ายน้อย <laughs> เอาบ่ถูกสีนั่นล่ะเดี๋ยวมันก็แตกออกบ่
เนี่ย ตัวไหนก็มาเฮ็ดเป็นแง่ง
มันหงายท้องซื่อๆฮะ ดาวเรื่องบ่ฮู้ ลกเอาหมองที่มันยายองค์
กบ
กบเพิ่นซื้อไปเลี้ยงนี่ตัวละ3 บาทนี่พี่น้อง จ้ะ เงิน200 บาทนี่แหละได้74ตัวแถมแล้วนำ มันก็เกินตัวละบาทไปหลายเติบพี่น้องตัวละบาทคือ
เออ
มันหวกมันหลุดก้นน่ะนะอีหยังล่ะหางมันแหมมันกัดหางออกนะ
โอ้มันกัดมันก็กินกันเนาะ
เออ มันกัดหางนั่นล่ะตัวละบาท
มันก็กัดหากันกินที่ล่ะ
เออ ตัวนี้ก็เลี้ยงโดนเติบแล้วเบิดหัวหารหลายเติบก็เลยขายตัวละ3 บาท
เอาจะถุงมันบ่
เออ
ใส่ถุงลมค่อยบ่พัดมันสิแห้ง
โต
อย่าลืมเอามาส่งเด้อกระสั่งเด้อ
มันเปียกแห้ง เออไปตั้งกระสานเองเลยบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง
หรือว่า คันกระสังหาย เพิ่มเงินอีกบ่
หายแล้วเนาะโอ้เพิ่มแล้วค่ากระสั่ง
ปล่อยเลยเจ้าปล่อยอันนี้เลยปล่อยตัวนั้นเลย
เป็น500กระสัง
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้
โอ้ยจะไหนก็ได้จะไหน
คลิปหน้าพอกันไหมพาเบิง
ตี
เก็บผลผลิตในสวนแล้วก็ขายผลผลิตในสวนเนาะจ้ะเนาะ
แต่จะมามาอีก
ได้เล็กเล็กหน่อยๆพอได้ตื้มกัน คลิปหน้าพอกันไหมจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวแปลงออกแน่พุ่นนั่นเด็บกินเยอะแยะ
ได้ค่าหัวอาหาร
ได้ค่าหัวอาหารแล้วพ่อใหญ่ใส่ว่า
ได้ไปอยู่ดี
ขายก็พอได้ซื้ออาหารมาหมุนเวียนให้เพิ่นนะพี่น้อง เพราะว่าได้เป็นภาระเฮา
จ่ายยางตัง
ถ้าบ่ขายมันก็หนักค่าหัวอาหารจ้ะ